ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้พ่อไสวก็เดินทางมาหาเจร้านกาแฟนะครับเนาะ เอฟ ซี งวดก่อนพญานาคขึ้นรถเพิ่นนะครับเนาะซึ่งทะเบียนรถทะเบียนรถเพิ่นก็หกศูนย์หกห้าครับ เอฟ ซี ครับก็ออกเต็มๆหกศูนย์ศูนย์หกนะครับเนาะอืมเจเพิ่นก็ย้ำนะครับนะว่าพญานาคขึ้นรถนะครับเด้อออกมาเต็มๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเฮาสิไปตามต่ออ่าเจร้านกาแฟอ่าเดี๋ยวนี้เจเพิ่นก็ติดธุระอยู่นะครับเนาะเพิ่นบ่ได้มาครับ เอฟ ซี ครับก็อ่า เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณการรับชมครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังจักอย่างครับ เอฟ ซี ครับอ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาบาดนี้สิอ่าไปเบิ่งอ่าพิธีเพิ่นเริ่มไหว้ในเจกาแฟมันก็สิมานะครับเนาะเฮาสิได้ไปคุยไปจากับเพิ่น เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับอืมนะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาก่อนนะครับเด้อก่อนเฮาสิได้คุยเจรจากับเจเพิ่นเนาะครับเนาะอ่าเจเพิ่นสิมาให้ข้อมูลเฮาอ่าว่ามื้อนี้เพิ่นทำพิธีแล้วเพิ่นอ่าได้โชคบ่เพิ่นมีตัวใดที่มาให้เป็นแนวทางของเฮาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับแต่ว่าตัวเลขของเจหั่นเพิ่นจะได้ตัวใดเฮาก็ต้องฟังจากปากเจครับเนาะนะเอา
โทรศัพท์เพิ่นโศกเพิ่นก็นำมาว่าซั่นบ่แม่นร้านเจ้นี่อังปะโท
อืม <laughs>
อันให้มาเทละหน่อย
ให้มาแต่ละหน่อยโอ
ครับผม
<laughs> อ้ย่ามาเทละหลาย
โอ
<laughs>
้
ส้มหนึ่งให้นัดสินหนาจังมาสินใหญ่อันซุ่มสิมาถวายสุดนั่นอย่าเฝ้ามาสินนี่มัน
เออ อืม อืม
โอ้
โควิด
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวข้าเจ้าสิบ่ให้ร้านข่อยขออนุญาตบ้านข่อยสิบ่ได้จัดงานบุญวันที่ห้า
<laughs>
โอ
โอ้
ครับ
ข่อย
้ครับผม
ร้านกำลังเปิดพี่น้องร้าน
ก็เลยเออ ก็เลยว่า
อืม
เออ อันซุ่มมันว่างก่อนให้มาก่อนซุ่มว่างรุ่นให้มาสินหนาค่ะสินหนาจังมาอย่าเฝ้ามาพร้อมกันมันสิหลาย
อืม อ๋อ อา ครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ศีลห้านี่เป็นจัดงานใหญ่เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
วันที่ห้านั่นบ่แม่นวันศีลดอกค่ะแต่แต่
ครับ โอ้วันที่ห้าบ่ อืมวันที่ห้า
เพิ่นสิเปิด
เป็นมื้อเฮ็ดบุญสิเฮ็ดบุญใหญ่ให้เขาเจ้าเบิดนี่ล่ะ
อืม อ่าที่เอาเป็นมื้อ ครับผม
จ้ะเพิ่นสิเปิด
ค่ะ
ครับ
ร้านพร้อม
ค่ะสิเปิดร้าน
ค่ะ
อืม
พร้อมเฮ็ดบุญสิเปิดร้านพร้อม
อา
ค่ะ
ครับ
ซุ่มอันถือกหลายเขาเจ้าก็สิมาร่ำบวงสรวงมื้อนั่นล่ะค่ะ
โอ
ครับผม ครั้บอืม
ครับผม
สิ
อืม
สาธุครับ
มีร่ำบวงสรวงมีอีหยังมื้อนั่นล่ะ
อืมอืม
อืมเพิ่นเพิ่นมาทางไกลบ่ค่ะผู้มาลำ
ทางไกลก็มีทางไกลก็มีค่ะ
อืมครับ
อืมแสดงว่าเพิ่นโชคขนาดเลยบ่หัน
อืม
กะค่ะ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นเห็นศูนย์หนึ่งสองอีหลีบ่ค่ะ
แม่นค่ะเลยชุดซุ่มเห็นศูนย์นั่นนั่นนั่นถามผู้ข้าเจ้านั่นนั่นก็ถือมาหลายงวดเว้าให้เพิ่นฟังแน่บ่เว้าให้เพิ่นฟังแน่มีผู้ใด
หัน หันหน้านี้
นี่บ่
เคยเห็น หนึ่งสอง
<chuckles>
อย่าถามแต่ข่อยถามผู้อื่นนำค่ะ
เออ
โอ
เออ
ถามผู้เข้า
อา
้
เจ้า
ครับ ว่า เอ่อ บ้านเป็นหลักฐานเนาะครับเนาะ
แล้ว
อ่า
ว่า
แต่ผู้สิ
แม่น
ถูกอีหลีครับ
ส่องเห็น
เออ
ยายบ่เห็นดอกว่าเพิ่นยายยาย
ถาม อันนี้ถ้าซื้อน้ำมูซื้อๆก็ได้ได้หลายปานใดแม่เจ้า
อ๋อได้
ได้สองหมื่น
นั่น
โอ้โธ่
เออมีแต่ผู้โชคดีที่สัน
เห็นบ่ครับอืม มีแต่ผู้โชคดีมานั่งอยู่นี่
มีแต่เศรษฐีนั่งอยู่นี่
เออ
โอ้ สาธุครับ
สา
สาธุครับ
อืม
สาธุ
สา
<laughs>
อันนั้นได้หลายงวดแล้วนั่นได้ทั้ง
ธุครับ
โอ้
โอ้
พ่อทั้งแม่นั่นส่งตัวแทนมาไหว
ครับโอ้โธ่ ต้อง
ค่ะป้าดราศีจับเลยพี่น้อง
เอา อันไล่ไปบอกแฟน อันไอ้หน่อยซื้อไว้เนี่ยเด้อ
อืม
เออว่าสั่นแบบมันย่ามเลขออกแล้วไอ้ว่าได้ซื้อโอ้ยเสียดายว่าสั่นแค่ใจซื้อว่าสั่น
อืม
ครับ
อื
ขนาดอันสองตัวหนึงได้บ่ได้จ่อยไอ้หน่อยน่ะ
ม
เออ
อืม ครับผม อืม
งวดงวดนี้ซ่องเห็นหรอบ่ค่ะแม่ตะเคียน
ว่าแม่นหาแล้วจ้ะ
อันนี้แม่ว่ามันมันว่าเป็นดอกแต่ชื่อน้ำมันโลด
อืม อ๋อ
เออ เห็นหาอยู่หนูก็เห็นหาอยู่
เห็นห้าแล้วครับ
ปลามันอ้างกันเฮาขึ้นไปตั้งเฮียนคือโดนจังบ่ได้
บ่หัน ค่ะ
ครับผม
นั่งใกล้กันปะมัน
ครับครับผมครับ
ครับผม
ไป
เขาเจ้าเบิ่งคลิปแล้วเขาเจ้าสิว่าเฮาเป็นหยังจังนั่งจุ่มกันไปนำกันได้เบิด
ครับ <laughs> อ่า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะครับเนาะ เป็นทางการ ขออนุญาตถ่ายหน้าถ่ายตาเด้อครับคุณแม่เด้อ
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะครับผม <chuckles> เออ
ไปโดดแล้วนะผู้เฒ่า หนังเหี่ยว
อา
คืออันมื้อนี้ล่ะ
อืม
มือมือโชคมือหมานพี่น้อง เอฟ ซี ถ่าหลายคนค่ะเจ๊อยากฟัง
อาท่ามาตั้งแต่มื้อโทรว่าไปตามให้แหน่
เพิ่นอยากฟัง
ตามให้แหน่ว่าซั่นว่าอา
งวดที่แล้วคักอีหลีเพิ่นว่า
อืมคัก อืม เห็นฮอดสามตัวบ่ติเจ้
เอฟซี ก็มีโชคหลาย
โอ้ยพุ่นซุ่มเขาเห็นศูนย์หนึ่งสองเขาก็พากันไปอักซื้อพ่อเขาล่ะว่าเพิ่นข่อยข่อยว่าเห็นเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองยักเทีย
อืม เออ
อื
<chuckles>
เขาก็เห็นแต่ทออ่านบอก
ม
เออ
มื้อเจ้าล่ะแต่ว่าซุ่มเขาเห็นนั่นเขาพากันไปซื้อซื้อ
เออครับ อืม อ๋อ ครับผม อืมๆครับ
หลายคนอยู่ค่ะที่เขาเจ้าเห็นศูนย์หนึ่งสองอยู่แม่นั่นแม่ค่ะอยู่แม่นั่น
ครับ ๆอืออือครับ
ครับ
อืม
อืม
เขาก็พากันไปซื้อบ่รู้ดอกว่าเขาถือจนมือเขามาไหวเขาพากันเอาชุดเห็นว่าชุดไทยหอยแจกลากอยู่นั่นน่ะ
เออ เออ เออครับ ๆแม่นครับ แม่นครับ
โอ้
เห็นอยู่ครับ
ยค่ะดีใจนำ
เอาซื้อ ซื้อถือศูนย์หกสิบ่ถือศูนย์หนึ่งสองว่าซั่นเขาว่า
<laughs>
เอาซื้อไปเห็นมาแต่ไสเห็นอยู่แม่นั่นแหล้วพะนะ
เออ ครับผม
เอากูก็บ่เห็น
ครับ
กูก็เห็นกูก็ซื้อเห็นแต่ศูนย์หกเห็นแต่อันอื่นไปสู้เป็นหยังจักไปเห็นศูนย์หนึ่งสองว่าซั่น
เออ เออ
จนว่ามือเขาเอาชุดไทยมาไหว้จังค่อยรู้ว่าเออเขาถือตัวนั้น
ๆ ครับครับ ครับอืม
ห้าสามตัวเลย
สามตัวเลย
ค่ะ
ตรง ๆเลยป๊าดโธ่
แม่นค่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับ
แต่ว่าอันงวดนี้ได้ยินข่าวว่าเห็นแล้วอยู่นำแม่
มื้อวานนี้
ครับ
ยามบ่ายๆ
อืม
นกเอี้ยงสองตัวมาจับอยู่ยอดไผ่
โอ
ครับ
้
มันก็ว่าจักข่อยคิดไปเองให้มันคิดเนาะนกเอี้ยงมันก็เว้าเป็นสี่ห้าสี่ห้า
ครับ โอ
สี่ห้าว่าซั่น
้ เออ
บัดที่นี้ก็เลยก่อนสินอนก็เลยยกมือใส่หัว
ครับ
ปู่เอ้ยปู่ว่าซั่นคันมันสิแม่นอันคือคืออีหลีคืออันได้ยินนั่น
อืม ครับ
ให้ลูกฝันเด้อให้ลูกฝันแหน่
อ๋อ ครับ
ฝันให้เห็นฝันเห็นทองให้ให้ฝันอีหยังก็ได้ที่เกี่ยวกับทองให้ลูกฝันแหน่ว่าซั่น
อืม อืม ครับ
ข่อยบ่เคยฝันมาเป็นปีแล้วแต่ข่อยนอนก็บ่เคยฝันแต่หมู่เจ้าถามข่อยก็ว่าข่อยบ่เคยฝันอีหยังเลย
อ๋อ แม่นครับ
ครับ
ๆ อืม
แม่นค่ะ
ข่อยฝันเมื่อคืนนี้
เออ
เออ
ข่อยฝันว่า หมู่เรียนรุ่นเดียวกันนี่ล่ะสามคนขึ้นรถ
อืม
ข่อยใส่ทองเต็มตัวอยู่จักเขาแห่ข่อยไปไสแห่งเขาแห่เขาแห่ไปนำถนนหนทางคืออยู่นำกรุงเทพคืออยู่นำไสนี่ล่ะ
อืม ครับ
แห่ไปบัดที่นี่อยู่ข้างทางเด้บัดนี้เป็นข้างทางคือนำใต้สะพานลอยคือนำหยังนี่
อืมอืม
ข่อยไปเห็นหมู่เก่าตั้งแต่สมัยสอบแอร์โฮสเตสนำกันพุ่นสามคนเว้ามาแล้วขนคิงลุกข่อยบ่เคยคิดพ้อเขาจักเที่ย
อืม เห็นหมู่เก่า
เห็นหมู่เก่าตั้งแต่สมัยปีสี่ห้าพุ่นน่ะ
ครับผม
สมัยตะกี้เขาเปิดสอบข่อยไปสอบเลยพ้อกัน
เห็น อืม
ก็เลยติดต่อกันมาตั้งแต่พุ่นบัดที่นี่เลยขาดการติดต่อไปมันก็หลายปีคักแล้วเนาะ
อือ ๆ ๆๆ ครับผม ครับ
ยี่สิบกว่าปีก็บ่ได้ติดต่อหยังกันจักเที่ยเมื่อคืนข่อยเลยไปฝันเห็นเขาว่า
เออ
จักว่าคนแห่ข่อยไปไสขี่รถนี่ล่ะแห่ไป
อืม
นี่ล่ะคือความฝันเมื่อคืนนี้
เห็น สาม คนติเจ้
สามคน
อืม เป็นหมู่เดียวกัน
เป็นหมู่เดียวกันซึ่งข่อยลืมเขาไปเบิดแล้วมือหมู่เก่าสมัยแต่ปีสี่ห้าพุ่นแหมค่ะ
หมู่เก่า อ๋อปี
ครับ
สี่ห้าตรง
ค่ะปีสี่ห้าสมัย
ตรงกันกับ
ปีสี่ห้าเอ้า
ตะกี้
นกฮ้องบอก
ๆ อืม
สมัยแม่นสมัยแต่ปีสี่ห้าข่อยเรียนอยู่รามคำแหง
ครับผม
ก็คือไปสอบนำกันเขาเปิดก็ไปสอบนำกันไปเฮ็ดไปหยังนำกัน
ครับ ครับ ๆ อืม
เขาเปิดสอบแอร์ก็ไปพากันไปสอบนำกันนั่นล่ะแต่นั้นมาก็บ่ได้ติดต่อกันอีกจักเที่ย
อืม อืม
อืม
ก็เลยบ้าสะเดิดตื่นขึ้นโอ้
อืม
คือฝันว่าจังซี่แต่ว่าเจ้าของนี่ซ้ำห่มทองนั่นล่ะ
อืม โอ้ ส่ำห่มทอง
ซ้ำห่มทองทองเต็มก็เลยบัดนี้มื้อนี้มาไหว้แม่
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นว่าแม่คันมันสิแม่นคันมันสินั่นอีหลี
อืม
ก็ให้เห็นโตเก่าเด้อแม่อย่าให้เห็นโตใหม่
อืม
ครับ
ขอเห็นโตเก่าอย่าให้มีหลายโตอย่าให้ไทบ้านเพิ่นได้ซื้อหลายโตเปลืองเงิน
ครับ
ให้เห็นอันเก่าโลด
อืม
ก็เอาแป้งลูบพอแต่จุดธูปแล้ว
อืม
เลยเห็นสามห้าสี่
สามห้าสี่
จ้านี่
สามห้าสี่
สามห้าสี่
อืม ครับ
จ้า
อืม โอ้
มีแค่นี้ล่ะเลขงวดนี้
เลข เลขตัวนี้มางาม
ฝันเห็นหมู่เก่าจังหนึ่งก็อาจจะมาตัวเก่าก็เป็นได้
อืม แม่นอยู่เดะ
อ่า
บัดนี้ขออนุญาตถามอายุหน่อยค่ะหมู่เก่าอายุจักปี
อันหมู่เก่าก็จักเขาอายุจักปีน่ะค่ะเพราะว่าอันเรียนรามคำแหงเนาะเขามันก็บ่ได้คือเรียนอันนี้มันเลยบ่รู้อายุกัน
ครับผม
ครับ
อ๋อ
ก็จักว่าเขาอายุเท่าใด
อืม
อืม
แต่ว่าอยู่เจ้าของหาสิบแล้ว
แม่นแต่อายุเจ้าของนี่ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
แล้วหมู่ที่นั่งรถไปนำกันสามคนนี่
เออ
เขาเจ้าก็เป็นครูเบิดสอนอยู่รออมแอมนี่ล่ะถือนำกันมาหลายงวดแล้วซึ่งนั่นก็ได้สามค้นที่เขาแห่ไปนั่นอายุส่ำกันกับข้อยเบิดนี่ล่ะค่ะ
โอ ครับๆอืม
อายุห้าสิบปีนะครับเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อห้าสิบปี
อายุ
อืม
อืม
โอ้ยงวดที่แล้วนี่ล่ะมักตัวนี้แฮง
ห้าศูนย์เนี่ยครับ
ค่ะ
<laughs> ห้าศูนย์
อืม
ค่ะ
อืม
เจ็บแต่ก็บ่แน่เด้เนาะ
อืม แม่นอีหลี
บ่แน่เด้
กันแล้วงวดว่างหันเป็นหยังข่อยจังหนักศูนย์ห้าหนักอันว่าไปหนักศูนย์หก
แหละอือ อืม
ก็ย้อนว่าข่อยข่อยก็บอกเพิ่นนั่นล่ะว่า ข่อยสิอายุห้าสิบปี
ครับ
ข่อยสิเฮ็ดบุญนี่
อืม
ครับอืม
ข่อยสิซื้อตัวนี้ละว่าซั่นก็เลยว่าทะเบียนรถหกห้าข่อยก็เลยซื้อหกห้านำ
แม่นครับแม่นครับ
ทีนี้มันเลยมีเจ้ามือผู้หนึ่งโทรมาบอกว่าหกห้าจ่ายครึ่งหนึ่งมึงเอาไหมว่าซั่น
โอ้
ข่อยก็เลยบอกว่าบ่ข่อยบ่เอาค่ะทิมเบิดเลยข่อยบ่เอาเออ
<chuckles> ครับ ครับ อืม
ข่อยก็เลยมาเปลี่ยนแผนว่าเออเปลี่ยนเป็นศูนย์หก
ครับ เออ ก็เลยได้
ก็เลยได้ซ้ำนี่แหละค่ะที่ถือข่อยบ่ซื้อศูนย์หกจักเม็ดคือข่อยเลือกซื้อน่ะนะ
<laughs> ครับ ครับ
ข่อยเลือกซื้อข่อยสิซื้อตัวเดียว
ครับอืม
บัดที่นี่เขาเลยว่ามันจ่ายครึ่งหนึ่งข่อยก็เลยบ่เอาเลยเปลี่ยนข่อยก็เลยถือ
เออครับผมครับ เออ
ก็เลยเป็นอันว่าซ้ำบัดเพิ่นสุกใส่ล่ะไป
ครับ ครับ แม่นครับ
ปกติข่อยบ่ว่าสิซื้อจักเม็ด
<chuckles>
แต่ว่า
มันสิบ่ตัวเก่าซะบ่
ผู้เพิ่นมาซองนี่เพิ่นเห็นเจ็ดห้าบ่ค่ะผู้เพิ่นโศกมาซอง
ล่ะศูนย์หกนี่
อันผู้เพิ่นมาซองหันกล้องไปทางเขาเลยสุเห็น
นำแม่
อืม
หยังแน่เด็กน้อยผู้มาทางไก่
เออ ๆๆๆอ้อ
ครับขอส่องขออนุญาตนะครับเนาะ
ซองหันกล้องไปทางเขานั่นอีน่าอันนั้นยังได้น้ำข่อยหลายงวดคักอีเสือฟ้าฟ้านั่นได้ทั้งพ่อทั้งแม่มันถึงมาเบิ
เออ เออ ครับอืม
เออ
ดสุ
เอา
ถามเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนเห็นตัวไหนก็ได้ไม่ไม่ไม่ส่องไปก็ได้ครับ
งวดแล้ว
ขอแต่ตัวเลข
<chuckles>
ว่าเจ็ด
เป็นเจ็ดหาคือกันละจ้า
อันนะครับเนาะผู้โชคดี ได้เจ็ดห้านะครับเนาะ
ห้า
เพิ่น
เจ็ดห้าป่ะครับ
เอฟซีครับอืม
ได้เจ็ดห้า
อืม อันได้เจ็ดห้านะครับเด้อ
เพิ่นได้เจ็ดห้าเพิ่นบอกมาแต่แรกแล้ว
อืม
โอ้คุณได้เจ็ดห้านะครับเนาะ
ได้เจ็ดห้า
อืม
คือทางเจนี่ก็เปิดร้านกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีรีสอร์ทพร้อมค่ะแต่
อืม
มีหมองให้พัก
สิเปิดเป็นทางการมื้อใดค่ะ
วันที่ห้านั่นล่ะค่ะเปิด
วันที่ห้านะครับ
วันที่ห้าอ
ร้านเป็นทางการเลยเฮ็ดบุญแล้ว
ืม
อืม
ก็เปิดร้านเลยยามมื้อแลงมีดนตรีค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ครับ
ยามมื้อแลงมีดนตรี
ยามมื้อแลงมีดนตรีมีพี่โป้งพี่เสก
อืม
เฮาสิ
มา
โอ
บ่ได้เฮา
บรรเลงเพลง้ให้ฟัง
ครับครับผมอืม
เฮาสิบ่ได้จองห้องไว้นี่บ่
แต่ว่าก็มีจุดคัดกรองอะไรครบนะเจ๊เนาะ
อือ
มีค่ะมีอ่าทางรพสตเขาเจ้านั่นล่ะค่ะมา
ตามระเบียบ
ครับผมครับ
เฮ็ดเอ่อ
ครับผมก็
จุดคัดกรองให้
อืม
ครับมีจุดคัดกรองพร้อม
มันเป็นงานขายโต๊ะไหมค่ะบ่แม่นว่าไผมาทั่วไปก็เข้าได้เด้ค่ะ
เอออ๋อ
ครับผม
คือโต๊ะที่ขายนี่ก็มีส่วนใหญ่ก็มีแต่หมู่แต่พวกกันที่สิมา
ครับ
อ๋อครับครับครับ
อยู่แล้วซุ่มถือเลขนี่แหละค่ะว่าง่ายๆ
ครับครับ ครับ ครับอืม
ซุ่มถือเลขนี่ละ
<chuckles> เออ ครับเนาะ
ซุ่มลูกหลานซุ่มถือเลขนำกันซุ่มเพิ่นมาทางไกลมาเห็นเพิ่นก็สิอัน
อืม อืม อืม
แม่ยายอันหนึงอันอยู่กุมภาวานั่นเราก็โทรมา
โอ้ ครับผม
ว่าได้นำอยู่หลาว่าซั่นแม่สิไปทำบุญนิมิตไว้ให้เพิ่น
อืม
เฮ็ดลูกนิมิตบ่แม่
อืม
เฮ็ดรูปนิมิตอ้อมโพนนั่นที่เห็นอยู่หลังศาลปู่นั่นล่ะค่ะว่าสิเฮ็ดรูปอันคือเจ้าของฝันเห็นนั่นล่ะให้เพิ่น
ครับครับครับ อืม อืมครับ
นั่นล่ะอันคิดในใจบ่ทันได้เว้าบ่ทันได้ว่าออกไปคิดซื่อ
อืมคิดซื่อๆ
ให้มีโชคซะก่อน
เพียง
ๆคิดซื่อๆว่าให้มีโชคสักก้อนน่ะค่ะ
เพีย อืม เพียงแต่คิดซื่อๆก็มีโชคแล้ว
ค่ะ ว่าคิดซื่อๆบัดนี้เขาเจ้าก็มีตั้งแต่ผู้โทรมาขอหมายเลขบัญชีเราว่าสิอั่นทำบุญนำแน่บ่ได้ไปมันไกลจังซั่นจังซี่ก็
<laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าโอ้ยข่อยบ่ทันได้เฮ็ดอยู่มื้อเจ้าอย่าพาโอนมา
เพิ่นถูกนำ
อืม
ให้ข่อยเฮ็ดให้ข่อยเริ่มต้นว่าสิเฮ็ดก่อนมื้อเจ้าจังโอนมา
ครับผม
เป็นไปได้ก็อยากให้เพิ่นมาทำบุญนำกันนั่นล่ะค่ะคันผู้ใดสะดวก
ครับผม
มาเฮ็ดมาเห็นนำกันเนาะ
มาเห็นนำกันมาเฮ็ดนำกันค่ะ
อืม
คือเพิ่นโศกหลายบ่งั้น
อืม อืม
หลายค่ะว่าแม่นเบิดตำบล
ค่ะเพิ่นได้อยาก เพิ่นได้อั่นอยากเฮ็ดอิหยังก็
<chuckles>
ทางยายนี่มันถือกหลายบ่ยายลูกหลานเจ้าว่ามัน
ลูกนิมิต
เออ
ถือกเบิดทุกคน
ถือทุกคนเขาบ่ถือผู้ละหลาย
เออบ่ถือกผู้ละหลายเนี่ยโทรบอกลูกหลานทางไกลก็โทรบอกกันไหมค่ะ
บ่เสาบ่ บ่ถือแต่เสารั้ว โอ้ ครับอืม
อ่าโอ
อืม
้
เพิ่นถือเพิ่นถือกันเบิดหมู่บ้านพี่น้อง
อืม
ถือตำบลมาซั่นแล้วว่า
ค่ะ
อืม ถืกกันหมดหมู่บ้าน
ว่ามันเบิดตำบลพุ่นล่ะเพราะว่าผู้ซุ่มเหมือนโทรมาขอหมายเลขบัญชีก็อยู่บ้านลาดสมบูรณ์บ้านเล่าหมักจันไปจังซั่นแหมค่ะ
ครับ ครับผม
อื
อืม
ม
อืม
อยู่ใกล้ๆกัน
แล้ว
อยู่
หมด
เราก็มีเบอร์ต่าง
ใกล้ๆกัน
อืม
ประเทศแปลกๆโทรมาก็ว่าอยากทำบุญนำเฮาก็บ่รู้ก็
<laughs> ครับ
เพิ่นถือเนาะ
ย้านเนาะ
ครับ
คักเนาะ
ก็มีความย้านมาเอาเขาสิมาจังใดจังใดเบอร์แปลกๆก็ฮอดบ่อยากรับสาย
ผมอืม เออ ครับ
จนเขาเจ้าโทรมาบอกรับสายนะคะขอโทษค่ะมาจาก
<laughs>
YouTube ค่ะเบิ่งใน YouTube ถูกนำอยากทานเงินไหมคะเขาเจ้าว่านั่น
<laughs> ครับเออ
ว่าเพิ่นตัวเพิ่นว่าพวก อันมิจฉาชีพนั่นแหมก็บ่อยากเว้านำ
ครับผมครับครับ ครับ อืม อืม
ก็ย้าน
อืม ครับผม อืม ครับ
สามห้าสี่
แม่เราบ่ได้แม่เราบ่ได้ใบ
ผู้บอกว่าได้
ค่ะเพิ่นซื้อเอาเบิดข่อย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 บ่ได้จักอันเพิ่นเลยปั่นให้
ครับ ครับ
สามห้าสี่ค่ะได้ใบหนึ่ง
อืม
<laughs> ปันให้เจ้
ค่ะ